สวัสดีครับพบกับเดอะเบสทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะครับก็สิ้นเดือนแล้วนะ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปแล้วกันนะเมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับคู่แรกนะเป็นบอล เยอรมันซูเปอร์คัพนะครับคู่ไลป์ซิกพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะคู่นี้เนี่ยให้อยู่ ต่อบาเยิร์นนะในเรทครึ่งลูกแล้วก็สูงเต็มเกมเนี่ยในเรทต่ำเต็มเกมในเรท3ลูกควบครึ่งนะครับก็จบไปที่3-5 เลยนะก็ตายเต็มนะครับ สกอร์ต่ำเนี่ยตายเต็มส่วนหน้าบอลกินเต็มนะส่วนคู่ที่2เอมิเรตครับนะครับอาร์เซนอลพบกับเซบียาคู่นี้เนี่ยให้ต่ออาร์เซนอลในเรทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3นะครับจบไป 6-0 เลยนะครับก็กินเต็มหมดเลย ทั้งหน้าบอลทั้งสกอร์สูงนะส่วนคู่สุดท้ายนะครับอังกฤษคอมมิวนิตี้ชิลด์นะ ลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้คู่นี้ให้อยู่รองลิเวอร์พูลในเรทปปนะแล้วก็สกอร์ต่ำเต็มเกม2ลูกครึ่งควบ3ก็จบไป 3-1 สูงตายต่ำตายเต็มนะครับแล้วก็หน้าบอลเนี่ยกินเต็มนะก็ถือว่าใครที่เล่นหน้าบอลเนี่ยก็จบกำไรนะครับเมื่อวานนี้นะ ส่วน VP ที่ให้ไปเมื่อวานก็เจ็บนะครับเมื่อวานนี้ตายอีกแล้วนะสำหรับ VP นะก็เป็นฟุตบอล ฟินแลนด์พรีเมียร์เฮลซิงกินะพบกับมาเรียนฮามคู่นี้ให้สูงไปในเรท3ลูกก็จบไปที่ 1-0 เองนะถือว่าขาดทุนนะครับแต่สเต็ป3เมื่อวานที่ให้ไปหน้าบอลก็บวกไปนะภายในกลุ่มนะครับเฉพาะหน้าบอลนะสำหรับใครนะที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็แอดไลน์เดอะเบสตามที่ปักไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะภายในกลุ่มก็มีเซียนนำตลอดนะครับยังไงก็จบกำไรแน่นอนนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็บอลเริ่มเปิดกันแล้วนะก็จะเป็นบอลถ้วยก่อนนะช่วงแรกนะครับ วันนี้คัดมา3คู่เหมือนเดิมนะแต่ไม่ใช่บอลถ้วยเนาะ ไปที่คู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะคู่แรกเนี่ยเป็น ฟุตบอล นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับโมพบกับสตอมกอสเซตนะคู่นี้เนี่ยเตะ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ เรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโมนะฮะต่อที่เรท1ลูกครึ่งนะไหลขึ้นมาจาก1ลูกควบครึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกครึ่งเนาะ ไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยเป็นโมที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมด4และแพ้ไป1นะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยยิงมากกว่า3ลูกขึ้นไปเลยนะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นโมนะเจ้าบ้านนะที่ถือว่ามีความเหนือกว่านะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดนะของโมเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้ง5นัดรวดเลยนะไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนนะ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้1เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วถือว่าเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่เล่นในบ้านเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับทีมเยือนนะ ในวันนี้เนี่ยดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ย เป็น เป็นราคาที่น่าเล่นบอลต่อมากเลย เพราะว่าราคาเดิมเนี่ย1ลูกควบครึ่งนะแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็น1ลูกครึ่ง แล้วก็นะสกอร์สูงเนี่ยจาก3ลูกเป็น3ลูกครึ่งครับ วันนี้ก็ให้โมนะต่อในเรท1ลูกครึ่งแล้วกันนะคู่แรกนะ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็น ฟุตบอลลีกสวีเดนออสเวนคานะครับฮัมมาบี้พบกับวานาโมนะคู่นี้เนี่ยจะเตะในเวลา2ทุ่มตรงนะฮะเรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้นะต่อที่เรท1ลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาจาก1ลูกควบครึ่งแล้วก็สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะไหลขึ้นมาจาก2ลูกครึ่งควบ3นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างฮามาบี้ที่เก็บชัยไปได้2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับคู่นี้เนี่ยถือว่าสูสีกันมากเลยนะแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยยิงน้อยนะครับไม่ค่อยถึง3ลูกเท่าไหร่นะมีแค่นัดเดียวที่เสมอกัน 2-2 นะครับก็ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านก่อนดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างฮามาบี้เนี่ยเก็บชัยไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ก็ยังมี กองหน้าเนี่ยก็ยังผลิตสกอร์ได้อยู่นะครับ ส่วนทีมเยือนนะ5นัดหลังสุดเนี่ยวานาโมเนี่ยเก็บชัยไม่ได้เลยนะเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป4นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าแย่นะสำหรับทีมเยือนนะฮะ ในวันนี้นะครับดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ย ฮามาบี้ก็น่าจะเก็บชัยไปได้นะคู่ที่2ก็ให้อยู่ฮามาบี้นะฮะต่อในเรท1ลูกครึ่งแล้วกันนะ ส่วนคู่ที่3นะคู่สุดท้ายนะเป็นฟุตบอลลีกสวิสซุปเปอร์ลีกนะยังบอยพบกับ การ์ดฮอปเปอร์นะคู่นี้เนี่ยเตะ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างยังบอยนะต่อที่เรท1ลูกควบครึ่งนะครับไหลลงมาจาก1ลูกครึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกควบครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านยังบอยที่เก็บชัยไปได้2และเสมอไป3นะครับยังไม่แพ้ให้กับทีมเยือนเลยนะก็ถือว่า เป็นบอลแพ้ทางแล้วก็นักเตะเนี่ยอย่างเจ้าบ้านน่าจะเหนือกว่านะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้ง5นัดเลยนะไม่ว่าจะเล่นบอลลีกหรือบอลถ้วยนะครับแล้วก็ ช่วง4นัดหลังเนี่ยยังไม่เสียประตูเลยนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะ ส่วนทีมเยือนนะครับ การฮอปเปอร์5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยช่วง3นัดหลังก็ งัดฟอร์มมาได้ดีนะสำหรับทีมเยือนนะ แต่ในวันนี้เนี่ยหากดูจากเรทแล้วก็สกอร์แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นนัดแรกที่เพิ่งเปิดมาก็คิดว่าวันนี้เนี่ยยังบอยก็น่าจะเก็บชัยไปได้นะ คู่นี้เนี่ย แต่ว่ายังบอยเนี่ยเพิ่งเตะบอลถ้วยมานี่วันที่29นี่เองนะคาดว่าวันนี้น่าจะชนะไม่ขาดนะ วันนี้นะขอให้อยู่รองทีมเยือนการฮอปเปอร์แล้วกันเนาะรองในเรท1ลูกครึ่งนะคาดว่าวันนี้แพ้ไม่ขาดนะหรือไม่ก็บุกมาเสมอนะครับ สรุป 3 คู่ที่ให้ไปนะวันนี้เนี่ยให้ไป 3 คู่ก็ คู่แรกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 นะให้อยู่โมนะต่อในเรท1ลูกครึ่งนะครับส่วนคู่ที่2นะครับสวีเดนออสเวนคานฮามาบี้นะต่อในเรท1ลูกครึ่งครับคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายก็สวิสซูเปอร์ลีกนะการ์ดฮอปเปอร์นะลองในเรท1ลูกครึ่งละกันนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์ เดอะเบสมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ